แล้วก็สะพานที่ขึ้นชื่อที่ ข้ามแม่น้ำบางปะกงหลักๆก็คือสะพานบางปะกงที่ถนนสุขุมวิท
ถนนสุขุมวิทตรงที่จะเข้าตัวเมืองชลบุรีอันนี้ก็จะเป็นสะพานที่ข้ามมาจาก
ใช่
ถนน สายจาก
สมุทรปราการ
นะฮะ
ครับ
สายคลองอ้อมนี่นะครับเราจะเป็นสะพานใหม่ถนนตัดใหม่
ครับ
ถนนรอบเมือง
ครับ
นะทางเลี่ยงเมือง
พี่ชาเคยไหมเคยไหมเขาบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคำโบราณโบราณเล่ากันมาเนาะเขาบอกว่าจะขึ้นสะพานบางปะกงนี่ต้องกั้นหายใจแล้วก็อธิษฐาน
ครับ ครับถ้าเขาว่าอย่างนั้นก็บอกต่อๆกันมาเขาบอกคือว่า
ครับ
เรานับถือหลวงพ่อโสธรพอเวลาที่เรานั่งรถ
ครับ
จะข้ามแม่น้ำบางปะกงเนี่ยเขาบอกให้กลั้นหายใจ
อ่า ครับ
นะครับจาก ฝั่งหนึ่งนะครับจนพ้นมาถึงฝั่งหนึ่ง
อ่า แล้วก็
และกลั้นหายใจเข้าไว้
อธิษฐาน
ครับก็ไม่ถึง1 นาทีนะฮะ
ก็อันนี้ก็คือสมัยนี้เป็นรถยนต์
ครับ
แล้วถ้าเกิดสมัยก่อนเป็นควายเทียมเกวียนแล้วฮะ อย่างนี้จะกั้นหายใจผมว่าไม่ต่ำกว่า5 นาทีนะพี่นะ
ตอนนั้นสะพานยังไม่สร้าง
โอ้ไม่เห็นไหมทุกอย่างมันจะต้องมีที่มาที่ไป
ข้ามเรือใช้ข้ามเรือเอา
สมัยนั้นก็คือนั่งเรือข้าม
ก็กั้นนิดเดียว
แค่นี้เดียวพอ
พอตั้งนะโมสามจบก็พอ
ครับ
<laughs> ตอนนี้เราวนกลับมาที่หน้าวัดแล้วนะครับ
ครับ
เตรียมจะเข้าฝั่งนะฮะก็เรียกว่าวนมาได้เวลา พอสมควรนะครับเพราะว่าวนมากก็ไม่ได้น้ำมันแพง
ใช่ น้ำมันแพงแหม100 บาท
รู้ 100 บาทนี่จริงๆแล้ว
จะให้ไปถึงไหนเลย
เล่นเป่ากบกันก็หมดแล้ว
อืม กีฬาโบราณเกิน
สวยงามมากครับหน้าวัดนะที่ เล่นผ่านนะครับ
ดลใจ ให้เจองามงอนลูกจะถวายทองอ่อนพร้อมกับละครห้าโรง ดวงใจ ใฝ่แต่ครวญหา ไหว้วอนหลวงพ่อช่วยพาให้มาพบดังที่วอนดลใจ ให้เจองามงอนลูกจะถวายทองอ่อนพร้อมกับละครห้าโรง ถึงพี่ต่ำต้อยฐานะ ขับแต่รถกระบะหาเช้า กินคำก็หากินซื่อตรงไม่เคยโกงใครทั้งหัวใจไม่ต่ำมาลงแม่ค้าคนงามเพราะความเสน่หาจึงต้องแอบมาทุกวัน
แม่วันนี้ เที่ยวมาตลอดชั่วโมงเต็มๆเลยนะ
เหนื่อยไหม
ครับ
ผมเหนื่อยกว่า
เรียกว่าเป็นความได้เปรียบของคุณผู้ชมเนาะ ใช่ไหม
คุณได้เปรียบ <laughs> ผมต้องจูงคุณ <laughs> หมายต้องสารคุณไหมนะครับที่ว่า
อ่ะ ครับ
รับน้ำหนักก็เวลาจะขึ้นจะลงอะไรต่ออะไรนี่ก็แต่จริงสบายนะ
โอ้สบาย สบายตะกี้พี่ช่วยอะไรผมโถผมเดินขึ้นสบาย
ฮะ
เรื่องเรือนี่ผมเกิดมานี่
<laughs>
มือถือพายมาเลยครับ
มือถือพาย มือไม่พาย
เอาเท้าลาน้ำ <laughs> ไม่เกี่ยวเลย
<laughs>
นี่เราอยู่ตรงบริเวณด้านหลังนี่เป็นตลาด
ก็รู้สึก สดชื่นนะ
สดชื่น
สดชื่นเราลงเรือไปแล้วก็เห็นบรรยากาศเปลี่ยนมุมมองของตัวเอง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็พอขึ้นจากเรือมาก็มีตลาดสดเรียกตลาดชุมชนสโมสรอยู่ข้างวัดหลวงพ่อโสธรนี่แหละครับอาหารการกินนี่เห็นของแต่ละอย่าง
ครับ อุดมสมบูรณ์
น่ากิน
เห็นแล้วนี่อยากจะซื้อมาตลอดทางเลย
นะฮะ
ครับ
ทุกอย่างนี่เป็นของที่เป็นแบบชนบทบ้านเราแบบต่างจังหวัดนี่นะเว
ครับ
ลาอาหารของกินเขาจะทำแบบเป็น
น่าทาน
เรียกว่าโบราณน่าทานมากทั้งขนมทั้งแกงทั้งอะไรต่ออะไรนี่นะครับเดี๋ยวเหมาเลยไหม
ธรรมชาติ ครับ เหมาเลยไหม
เหมาไหม
เมื่อสักครู่นี้เห็น
ซื้อใส่ถุงไปบ้าน
อาหารของกินเยอะแยะเลย
ครับ
เดินผ่านมาก็แหมจะแวะซื้อก็เนาะ
ตือหวน ซิงจี <laughs> อะไรข้าวขาหมู
นี่เมื่อกี้มีทั้งของปิ้งของย่างมีอาหารทะเลด้วยนะ
ครับ
น่าทานมากๆเลย
น่าทานมีทั้ง
นะครับ
คือเป็นอาหารทะเลด้วยแล้วก็อาหาร
ก็ คุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามานมัสการสักการะหลวงพ่อโสธรนะครับก็อย่าลืมมาแวะรับประทานอาหารแบบไทยๆดั้งเดิมกันบริเวณ
ครับ ครับ
ด้านข้าง
แล้วอย่าลืมลงเรือไปเที่ยว
นะลุงผวน
นะ ลุงผวน
นะครับบอกลุงผวนว่านี่จำได้ไหมจากรายการพัทยาบันเทิงอ่ะ
ลุ งผอวนอ
อะไรนะลุงไม่ครบบาทใช่ไหม <laughs> ลุง 75 ตังค์
เฮ้ย อายุ
อ๋ออายุ 75
แกอายุยืนนะแม่คนบ้านนอกอยู่กับธรรมชาตินี่อายุยืนจริงๆนะครับ
เนอะ แล้วก็ยังแข็งแรงอะยังคัดท้ายเรือได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ
ยังแข็งแรง นะครับให้คุณเป็นโชเฟอร์เรือนี่คุณไหวไหม
มันไหวครับไหว รู้สึกว่าจะมีน้ำมัทุรสล่วงลงมา
<laughs> แล้วครับน้ำมนต์พรมมาเอาละครับวันนี้ก็สมควรกับเวลานะครับที่ให้ท่านได้ชมกันนะครับกับ
น้ำมนต์พรมมา ใช่ ครับ
รายการของเรานะเฮฮาชาไม้
ครับผม ครับ
นะครับพัทยาบันเทิง
ก็ จะพาคุณผู้ชมไป เที่ยวไม่ว่าจะอยากจะไปที่ไหนสืบเสาะตรงไหนมีอะไรแปลกๆนะตาชาญที่จะพาไปตลอดเวลานะ ด้านด้นเรือไม่มีก็พยายามที่จะหาเรือพาคุณผู้ชมลงไปดูสองข้างทางสองข้างฝั่งคลองแม่น้ำบางปะกง
เรือนี้ก็ ครับนี่เป็นกำไรชีวิต
ใช่
นะครับเมืองไทยมีที่น่าท่องเที่ยวอีกมากมายใกล้ๆบ้านเรานี่แหละครับไม่ใกล้ไม่ไกลค่าน้ำมันก็ไม่แพงค่ารถก็ไม่มากมายนักนะครับแวะกันมาครับที่วัดหลวงพ่อโสธรแล้วก็
นะครับ มากมาย นะ ครับ ไม่มากมายนัก ใช่
มาลงเรือกันมาดูตลาดมาดูผู้คนกัน แล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยนะครับ วันนี้เวลาหมดเวลา
ครับ
ลากันไปก่อนครับโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้มันสายันสวัสดีนะโอ้มันเป็นอะไรนี่ชอบเรียนแบบชอบเรียนแบบชอบเรียนแบบเขา
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไหว้พระด้วย
ต้องแบบอย่างนี้
เอ้ย
ไปหาอะไรกินดีกว่าหิว
ไฟพะวงหลงเฝ้าสาวเจ้าบางปะกงพางวยงงหลงเกอเพอหา โอเวรกรรมจำพรากจากไปไกลตาในอุราระทมตรมไม่ เจ้าทำเมินพี่มองโทษเจ้ามองพี่เหมือนผ้าพันกันเปื้อนนานก็เลือนร้างไป ใหญ่มาตัดไมตรีน้องมีแฟนใหม่ ทิ้งชาวนาไร่ไปกับหนุ่มเศรษฐีน้องลืมเรือบท นั่งรถอารามงามด้วยศักดิ์ศรียามพี่ล่องเรือมาตามประสาบ้านเราหาคนงามถามข่าวมองหาสาวไม่มี ชีวิตแทบขาดรอน บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจ อนงก็คงเลอะเลือนกะลอนปากน้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จางใจน้องนางรักนานเลยจางจากตอนใจนารีสวยสดคงคดดังลำน้ำพี่คืนพายจำคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือขอลาแม่การดางามงอนวอนหลวงพ่อโสธรจงดลใจให้ยอดชู เจ้าอยู่แห่งไหน อยู่ใกล้หรือไกล สุดกูได้ยินเพลงร้องน้องจงคืนสู่พี่ยังคอยพระทูอยู่ที่บางปะกง บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจ อนงก็คงเลอะเลือนกะลอนปากน้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จางใจน้องนางรักนานเลยจางจากตอนใจนารีสวยสดคงคดด งลำน้ำพี่คืนพายจำคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือขอลาแม่การดางามงอนวอนหลวงพ่อโสธรจงดลใจให้ยอดชู เจ้าอยู่แห่งไหน อยู่ใกล้หรือไกล สุดกู ได้ยินเพลงร้องน้องจงคืนสู่พี่ยังคอยพระถูกอยู่ที่บางปะกง